เส้นทางจากหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาไปแพะเมืองผี ขับรถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบสามนาที จากหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาไปลำปาง ระยะทาง สามสิบแปดจุดหก กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งร้อยสาม ระยะทาง หกสิบสี่จุดสาม กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งร้อยหนึ่ง ระยะทาง สิบหกจุดห้า กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ระยะทาง สามจุดหนึ่ง กิโลเมตร เลี้ยวขวา สองจุดห้า กิโลเมตร ถึงแพะเมืองผีแล้วครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากชมรม UP Travel Phayao กับผมปอนครับ
Throw, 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 throw it up. Start twerking
กับผมนนท์ครับ
like Miley.
แล้วเรามาอยู่กันที่ไหนแล้วครับตอนนี้
วนอุทยานแพะเมืองผีจังหวัดแพร่ครับ
แล้วจังหวัดแพร่นี่มันที่ว่าเป็นแพะเมืองผีนี่มันจะมีผีจริงหรือเปล่าครับ
มีจริงไม่มีจริงแล้วก็ไปชมกันข้างในเลยครับ
ไปชมกันเลยครับ
ประวัติแพะเมืองผี แพะเมืองผี ตั้งอยู่ระหว่างตำบลทุ่งโฮ้ง และตำบลน้ำชำ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ห่างจากตัวเมืองราว สิบห้า กิโลเมตร บนเส้นทางสายแพร่ร้องกวาง แยกตรงกิโลเมตรที่เก้า เข้าไปอีกประมาณ หก กิโลเมตร โดยสถานที่ตั้งของแพะเมืองผีมีลำธารเล็กๆไหลผ่าน ในสมัยโบราณเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งชาวบ้านตำบลทุ่งโฮ้งและใกล้เคียงให้ความนับถือมาก เพราะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ลึกลับ โดยคนโบราณเล่าสืบต่อกันมาว่า มียายแก่เข้าไปเที่ยวหาผักหาหน่อไม้ในป่ามาทำเป็นอาหาร ได้หลงเข้าไปในป่าที่แห่งนี้แล้วพบหลุมเงินหลุมทอง จึงเอาเงินเอาทองใส่หาบจนเต็ม แล้วยกใส่บ่าเพื่อจะหาบกลับบ้าน ก็หลงไปหลงมาในป่าแห่งนั้น เพราะเทวดาอารักขาเจ้าถิ่นนั้นไม่ให้เอาออกไป เพียงแต่เอามาอวดให้เห็นเท่านั้น ยายแก่คนนั้นจึงหาหนทางเอาหาบนั้นกลับบ้านไม่ได้ จึงได้วางหาบนั้นไว้แล้วจัดแจงตัดไม้มาคาดทำเป็นราว พอถึงบ้านแล้วจึงกลับไปเอาหาบที่วางไว้ตามราวที่คาดไว้ ออกไปก็ไม่ถึงสักที ยิ่งยกเท้าไปข้างหน้าก็เหมือนยกเท้าถอยหลังไปอีกเหมือนหนึ่งมีคนดึงไว้ จึงวางหาบไว้ที่นั่นแล้วรีบกลับไปบอกชาวบ้านมาดูหาบเงินหาบทอง ชาวบ้านก็หลั่งไหลไปดูจำนวนมาก ครั้งเมื่อไปถึงไม่พบหาบเงินหาบทอง แต่พบเพียงรอยเท้าที่ไปสิ้นสุดที่เสาเมโล และไม่มีรอยเท้าปรากฏไปที่อื่นอีกเลย ยายแก่และชาวบ้านจึงสันนิษฐานว่าเป็นสถานที่ลึกลับ สถานที่แห่งนี้เลยได้ชื่อว่าแพะเมืองผีครับ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอครับ
ครับวนอุทยานแพะเมืองผีก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ มันไม่มีผงมีผีอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันจะเป็นธรรมชาตินะครับ ที่สร้างความ Amazing ให้กับเราคือ เป็นชั้นหินที่ธรรมชาติสร้างเองนะครับ ไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ
ตามไปเลยครับ
It's killing me when you're away. Oh, baby, 'cause I really don't care where you are. I just wanna be there where you are. And I gotta get one little taste. Sugar, yes, please. Won't you come and put it down on me? I'm right here, 'cause I need little love, a little sympathy. Yeah, you show me good loving, make it alright. Need
อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศที่แพะเมืองผีที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกับบรรยากาศในที่ต่างๆของแพะเมืองผีต่อเลยนะครับ
My broken pieces, you pick 'em up. Don't leave me hanging, hanging, come give me some. When I'm without You, I'm so insecure. You are the one thing, the one thing I'm living for. I wanna be needing your love.
ในมุมนี้ก็จะเป็นมุมให้ความรู้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ ในตามสถานที่ต่างๆ ของแพะเมืองผีก็จะมีอยู่หลายที่นะครับ เพื่อให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยว เราสามารถหาอ่านกันได้แล้วทำให้รู้ว่าสถานที่นั้นมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
I'm right here, 'cause I need little love, a little sympathy. Yeah, you show me good loving, make it alright. Need a little sweetness in my life. Your sugar, yes, please, won't you come and put it down on me? Yeah. I want that red velvet, I want that sugar sweet.
ในวนอุทยานแพะเมืองผีก็จะมีโซนมากมายนะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้จะเป็นโซนอาหารและโซนของฝากนะครับนักท่องเที่ยวคนไหนสนใจจะชมหรือจะชิมก็สามารถมากันได้ที่นี่เลยนะครับ
คงตื่นตาไม่น้อยกับที่นี่นะครับ เหมือนจะมีสิ่งลี้ลับแต่ก็ไม่มีต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ ยังไงชมรม UP Travel Phayao วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
I need little sympathy. So baby, you show me good
いつか君が教えてくれたあの言葉が広い海を迷わず進む希望になる。形のない答えに戸惑う日も小さな声でそっとつぶやくのさ。君と僕に聞こえる声で And it's the right time 歩き出そう。 Yeah, it's the right time 恐れないで。ほらあの丘を越えた場所へ。共にどこまでも。